เคล็ดลับสู่ความสำเร็จโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เคล็ดลับที่หนึ่งคือความอยากรู้ ทุกๆความอยากรู้สามารถทำให้เราเองมีจินตนาการเพิ่มมากขึ้น ยิ่งเราตั้งคำถามมากเท่าไหร่ ยิ่งอยากจะหาคำตอบพร้อมกับมีวิธีการแก้ไขปัญหาเพิ่มมากขึ้นตามมา สอง ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ถ้าทุกคนมีความฝันขอให้พยายามที่จะทำให้ความฝันนั้นเป็นจริง การอยู่กับปัญหานานๆทำให้เราพบเจอจุดที่บกพร่อง และทำให้เราเปลี่ยนความล้มเหลวเป็นความสำเร็จ ข้อที่สาม อยู่กับปัจจุบัน ถ้าเรามีเป้าหมาย จงทำเป้าหมายปัจจุบันให้ดีที่สุด อย่าไปคำนึงถึงอนาคต และอย่าไปกังวลกับมันมาก ข้อที่สี่ การจินตนาการทำให้เรามีพลังมากที่สุด บางครั้งการจินตนาการมีความสำคัญมากกว่าความรู้ ข้อที่ห้า ทำ